เอาแบบจริง ๆ เลยนะ
เอาจริงๆเลยอะพี่ขอความจริง
เอาจริงๆคือคือพีพีกฤษฏ์
อ่า
เพราะว่าเพราะว่า <coughs> เราก็จะได้อัปเดตจริง ๆ แล้วมันก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าว่าแต่ละวันใครไปไหนอะ
ครับ
ผมไปไหนเขาก็จะรู้
อืม
เขาไปไหนผมก็จะรู้แต่หมายถึงว่ามันเหมือนแบบ
อ่า
เรายังไม่เห็นภาพอะ
อ๋อ
เราก็ต้องไปดูว่า ว่า เออ <laughs> มันมันทำอะไรเป็นยังไงวะวันเนี้ย
อ่าอัปเดตหน่อยอัปเดตหน่อย
แบบขอไปโอเคแวบนึงหรือไปดู story แบบมัน อะไรอย่างเงี้ยแบบสักนิดหนึ่งก็เอาโอเค
<laughs>
มันอยู่นั่นแหละแล้วก็เอาผ่านไปแต่หมายถึงว่าก็ก็จะแต่ไม่ได้จะดูนานแต่ก็ดูแวบๆอะไรเงี้ยจะดูแวบๆใช่เขาก็ดูของผมตลอดเพราะผมก็เห็นชื่อเขาว่าดูตลอดอะไรเงี้ย
อ่า อืมให้เห็นแบบเรื่องราว story แต่ละวันอะไรอย่างนี้ เอ้าเราก็เช็คว่าใครมาดูเหรออย่างเงี้ย
มันมันก็มีบ้างมีบ้างฮะมีบ้างมีพี
อ๋อ
พี ก็คือ พี พี อ่ะ
อืม
พี พี ก็คือ พี พี ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงหมายถึงว่า พี พี เขามีความ bold แล้วก็มีความชัดเจนในในแบบของเขาในใน ในอย่างที่เราเห็นอะเพราะว่าเราเราเราทุกคนก็จะเห็นว่าตัวเขาเป็นยังไง
ครับ
character หรือว่าแบบแต่ละ pillar ของชีวิตเขามัน
อืม
มันพิเศษอะมัน unique อะมัน unique อะคือคำว่า
ครับ
พี พี นี่ไม่รู้จะอธิบายยังไง พี พี ก็คือ ก็คือ พี พี ครับ
อืม
ก็คือแบบเยอะอะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
<laughs>
detail เยอะนี่คือ detail หมายถึงว่าเป็นคนที่ละเอียดกับ detail
อ่า เออเออใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับรอบคอบอะไรอย่างนี้นะครับผมแม่
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ใช่